สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้ unit รีวิวครับเป็น Lord Exultant ครับ ตัว lead ทีเด็ดตีโหดกับลูกน้องครับผม ปกตินี่ผมจะเจอแต่พวกแบบ leader ที่แจก buff ให้ลูกน้องแล้วลูกน้องเก่งนะฮะไอ้ Lord Exultant เนี่ยครับ มัน lead ให้ลูกน้องเก่งไม่พอครับผม ตัวมันตีโหดมากๆด้วย คือถ้าไม่ติดว่ามี leader เนี่ย ผมเอามันเดินตีเองแล้วนะครับ มันเก่งขนาดนั้นเลย เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับผม Lord Exultant ครับ move 7 นิ้ว toughness 4 save 3บวก wound 5 มี4บวก invul save ครับผม ถ้าถามเนี่ย stat นี้โอเคเลยนะ คือ4บวก invul save เนี่ยมันช่วย save ชีวิตของตัว leader ได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แล้ว wound 5ก็ไม่ใช่ตายง่ายๆ ก็ติดนิดนึงคือ toughness 4 save 3บวกก็ทำใจล่ะ เพราะมันคือกล่อง Space Marine อะ Power Armor อะ แต่ก็ยังดีครับที่ได้ move 7 เหมือนกับพวก Emperor Children ทั่วไปครับผมดังนั้นเนี่ย ระยะทางการเดินดี ตายไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ ถือว่าค่อนข้างถูกใจเรื่องของ stat line นะฮะ มี invul save ให้เนี่ย อุ่นใจพอสมควรแล้ว เจอ AP เยอะๆ มีอันเนี้ยไว้รับ บล็อก damage ได้ อาวุธครับ มันพูดยากว่ะ คือถ้าเกิดคุณอยากเล่นสายแบบปืนคู่ก็ทำได้นะ เนื่องจากว่าปืนพลาสมาเนี่ยติดไว้ข้างหนึ่งได้ แต่อีกข้างครับถ้าติด Skimmer Pistol เนี่ยทำได้นะฮะ คือมันจะกลายเป็นตัวฮีโร่ปืนคู่อะ มีปืน2อันเอาไว้ยิง แต่คือ Phoenix Power Spear ครับที่เป็นอาวุธตีประชิดอะ มันดีกว่าเยอะอะ ถ้าถามผมว่าติด2ปืนเป็นปืนคู่เอาเท่ได้ไหม ก็ได้ครับผม แต่ถ้าเกิดถามความประสิทธิภาพการใช้งานจริงครับ Phoenix Power Spear เนี่ยดูดีกว่า แต่ถึงจะดูดีกว่าครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า Skimmer Pistol ดูดีนะ 12 นิ้วยิง 3 นัด To hit 2บวกแม่นมาก Strength 5 AP -1 damage 2 ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดคุณเล่นกับพวกแก๊งของ Tormentor อย่างเงี้ย ก็ได้แหละ แต่ว่าส่วนใหญ่มันไม่ค่อยคุ้มกัน ตัวนี้ใช้จริง เอาไว้ยิงอะไม่ค่อยคุ้มครับผม คือปืนมันดีใช้คำนี้ดีกว่า ผมก็เสียดาย Skimmer Pistol เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าอยากใช้งานจริงใช้อะไรดี ไปสายตีประชิดนะครับ คุ้มกว่าเยอะ เดี๋ยวให้ดูหน้าต่อไป Melee Weapon ครับผม มี Close Combat Weapon ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว Mastercraft Power Sword ไม่ได้ใช้ครับ เราใช้อันนี้ครับ Phoenix Power Spear ครับผม คืออาวุธที่ดีมากๆ มี Lance Lance คืออะไร ถ้าคุณชาร์จใน turn นั้นตีใส่ศัตรูครับ อาวุธของคุณมีบวก1 to wound ครับผม คือด้วยความที่มัน Strength 7อะครับ ถ้ามันตีตัวที่ Toughness 6 ก็3บวก to wound เข้า แต่ถ้าเกิดคุณมี Lance แล้วคุณชาร์จเข้าไป2บวกเข้าครับผม อะไรก็ตามที่ Toughness 6 หรือน้อยกว่าครับ โดนไอ้หอกเนี่ย หมายถึงหอก Phoenix Power Spear นะ ไม่ใช่ไอ้หอกที่เป็นคำด่านะครับ To wound ที่2บวกครับผม คือดีมากๆ คือดีจนแบบไม่ต้องใส่ Power Fist แล้วล่ะ ไอ้ Phoenix Power Spear เนี่ย จบทุกอย่างครับผม แม่นที่2บวก Strength ที่ 7 ปกติก็ค่อนข้างจะ ทูนง่ายอยู่แล้ว มี Lance ด้วย แปลว่าต่อให้คุณตีอะไรที่มัน toughness เยอะกว่า 7 มันขอ 5 บวกใช่ไหม คุณมี Lance ครับ เหลือ 4 บวก ก็ดีมากๆ AP -2 แปลว่า บังคับเลยครับว่า ถ้า save 2 บวกอะ ก็ save ก็โดน -2 เป็น choice save ที่ 4 บวก แต่ถ้าเกิดว่ามี Invul Save ก็ต้องใช้ Invul Save ครับผม ไม่งั้นไม่คุ้มครับ ดังนั้นเนี่ย มันคืออาวุธที่ค่อนข้างจะดูดีสุดๆครับผม แทบจะเป็นตัวละครเดี่ยวได้แล้วอะ แล้วก็ damage 2 ครับ ก็ 10 damage ก็ดูโอเคอยู่นะ ส่วนอีกอันครับ Rapture Lash ครับผม เป็น Extra Attack อันนี้เนี่ยจะแย่งช่องของ Plasma Pistol นะครับ คือถ้าคุณใส่ Plasma Pistol เนี่ย คุณใส่ Rapture Lash ไม่ได้ เป็นแส้ครับผม ซึ่งแส้ดีไหม ดีอีก ตี 4 ครั้ง To hit 2 บวก Strength 4 AP -1 Damage 1 มันคือ Chain Sword อะ มันเป็น Extra Attack แปลว่าเมื่อ Lord Exultant ครับทำการตี แล้วคุณไม่ใส่ปืนเลย คุณใส่เป็น Phoenix Power Spear กับ Rapture Lash ครับ คุณจะตีทั้งหมด 9 ครั้ง เป็น Phoenix Power Spear 5 ครั้ง แล้วก็เป็น Rapture Lash ครับ อีก 4 ครั้งครับผม ว้าว มันดูเด็ดอยู่นะ นี่ถ้าเกิดคุณเล่นบ้านไอ้เจ้าบ้าน Swordsmanship อะครับ บ้านนักดาบอะ Phoenix Power Spear ครับ คุณติด Sustain Hit 1 หรือ Lethal Hit 1 ให้มันได้ด้วย แน่นอนครับ Rapture Lash ได้ด้วย 4 ครั้งที่มันตีครับ มี Sustain Hit ได้นะครับ โอ้โฮ ถ้าเล่นบ้านนั้นจะแบบแสบมาก อ้อ แล้วก็มี buff ครับ Stratagem ครับ กดแล้วบวก 1 AP ได้ด้วยนะครับ จะเยอะไปไหนครับผม อะ เดี๋ยวผมพูดความขี้โม้มันให้ฟังต่อตอน Ability ครับผม อันดับแรกครับ Thrill Seeker ถ้าเกิดโมเดลนี้เนี่ยทำการ lead unit อยู่ unit ที่เรา lead นะครับ จะมี Lethal Hit แปลว่า Phoenix Power Spear ครับ มี Lethal Hit ได้ ว้าว คือถ้าเกิด Lethal Hit ก็ไม่ต้องเช็ค To Wound ถ้าติด To Wound ก็มี Lance เอาไว้เพิ่มบวก 1 To Wound มันดูดีมาก ๆ แล้วก็มันเป็นตัวที่เหมือนกับ Lieutenant ของ Space Marine นะครับ ถ้าเปลี่ยนมาอยู่ฝั่ง Chaos เป็นตัวของ Emperor Children ก็จะเป็น Lord Exultant แทน ที่สำคัญครับ มีท่าที่เรียกว่า Euphoric Strike ครับผม 1 ครั้งต่อการต่อสู้ครับ เมื่อเริ่ม Fight Phase ครับ คุณประกาศใช้ Ability นี้ได้ ถ้าประกาศใช้ครับ จนจบ phase ครับ บวก 3 Attack ให้กับ Melee Weapon เติม S นะครับ เติม S ที่สวมใส่โดย unit โมเดลนี้ แล้วก็เพิ่ม Armor Penetration ให้กับอาวุธพวกนั้น 1 ครับผม กลับไปดูที่หน้าเดิม บวก 3 Attack นะ Melee Weapon นะ เติม S นะ แปลว่า ถ้าคุณใส่ Phoenix Power Spear กับ Rapture Lash ครับ ไอ้ Phoenix เนี่ย ตี 8 ครั้ง Rapture Lash นะครับ ตี 7 ครั้งครับผม และถ้าเกิดคุณดูตรงนี้มันเขียนว่า Improve Armor Penetration ให้กับ Those Weapon 1 ไอ้เนี่ย AP -3 ครับ Rapture Lab เนี่ย AP -2 ครับ Oh my god แล้วมันมี Lethal Hit จากการ lead ด้วย <laughs> คือมันเก่งด้วยตัวของมันเองครับ ไอ้ Lord Exultant เนี่ย ลูกน้อง 5 ตัวที่เอามาเป็นผู้ติดตามเนี่ย เป็นบอดี้การ์ดเฉยๆครับ สำคัญที่สุดคือให้ไอ้เนี่ยได้ฟาดครับผม คุณเห็น stat ไหม Attack +3 AP -1 โคตรดีครับ โคตรดี คือถ้ามา stat อย่างงี้นะบอกเลยว่า ชาร์จไปอะ ไม่ใช่ตัว จริง ๆ นะ โอกาสแตกสูงมาก เพราะถ้าเกิดเอา damage รวมตรง ๆ ครับ ไปไหนแล้วล่ะ หน้านี่ ไอ้เนี่ย 8 ทีครับ 16 damage Rapture Lab เนี่ย 7 ทีครับ 16 บวก 7 23 damage แหมกๆครับผม สมมุติเข้าสักครึ่งหนึ่งไง ก็ประมาณ 10 กว่า damage ครับ คนเดียวนะ คนเดียว คือแบบเวอร์มากครับ อันนี้บอกเลยว่าแบบแสบสุด ๆ ครับผม ตัว Lord Exultant เนี่ย มิน่าคนใส่กันเยอะ อ้อ แล้วก็มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งครับ คือว่าถ้าโมเดลนี้เนี่ยติดตัวอยู่กับตัวของ Emperor Children Battle Line ก็จะเป็น Infector เป็น Tormentor ใช่ไหมครับ จะได้ความสามารถคือ Infiltrator กับ Scout 6 มาให้ด้วย แปลว่าถ้ามันเอามันไป lead Tormentor คุณยังคง Infiltrator ได้ ก็คือเริ่มมาปุ๊บวางห่างจากศัตรู 9 นิ้ว แล้วก็อยู่ห่างจากเขตศัตรู 9 นิ้วแหละครับ ถ้าเกิดคุณเอาไป lead Infector ครับ ได้ Scout 6 เหมือนตัวลูกเลย อย่างโหด แปลว่าถ้าเกิดต้นเกมใครคิดจะมายึดจุดกลางคุณแบบเนียนๆ คุณ Scout 6 แล้วคุณ Move 6 คุณวิ่งเข้าไปชาร์จมันพร้อมกับกดท่าพวกนี้ครับ ถ้าไม่ใช่กอง 10 อะครับ ผมว่าแตกยกกองครับผม เพราะมันแรงจริงครับ ตีแบบหน้าไหม้ทีเดียว โอเคครับ Pro Gear Option ครับ ก็จะมีให้เลือก 2 ทางครับว่าจะเล่นเป็นสายปืนคู่หรือเปล่า ปืนคู่คือข้างหนึ่งครับถือเอา Phoenix Power Spear ออกถือ Screamer Pistol อีกข้างหนึ่งครับถือ Plasma Pistol เป็นปืนคู่ยิงคู่ ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่คุ้มครับ คุ้มสุดคุณต้องแบบไอ้ Plasma Pistol เนี่ยเอาออกถือ Rapture Rasp แทน แล้วก็ไอ้ Phoenix Power Spear เก็บไว้ครับผม ก็จะเป็นคู่เลย อยากเล่นตีประชิดคู่ หรืออยากเล่นเป็นสายคาวบอยปืนคู่แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ถามผมว่ามันเก่งแบบไหน ถือหอกกับถือแส้นะครับ โคตรเก่งเลยครับ สนนราคาของมันครับ 80 แต้มเท่านั้น โอ้แม่สาวน้อย 80 แต้ม ก็ lead 5 Infector แจก buff ให้ลูกๆ แล้วก็วิ่งไปฟันรัวๆ ไม่ต้อง lead Tormentor ครับ เพราะว่า Tormentor เอาไว้ยึดจุดเป็นหลัก ไอ้นี่ไม่ได้ยึดจุดอะ มันวิ่งใส่อยู่แล้วอะ เอาใส่ Chaos Rhino ไปก็ได้ครับผม แล้วก็วิ่ง สมมุติว่าเราใช้ Rhino เป็นขนส่งเนาะ อยากจะวิ่งไปใกล้ๆเขาก็ใช้สูตรนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณแบบ เฮ้ย ไม่ต้อง Rhino อะ เดี๋ยวเราตียึดจุดกลางเองก็ไม่ต้องขึ้นรถก็ได้ครับผม แล้วแต่ชอบ 80 แต้มครับ ไม่แพง เก่งคุ้มมากๆครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่ถูกใจฝากไลค์ Subscribe ให้ด้วย ใครที่สงสัยอะไรถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ส่วนใครที่อยากสั่งซื้อกดได้ในลิงก์ครับผม เป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ